สิบกว่าปีแล้วธนาคารอิสลามนั้น ถูก ทดสอบ ผมเชื่อเหลือเกินว่าการทดสอบนี้เป็นการทดสอบของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้าวันไหนทำไม่ถูกตามหลักชะรีอะห์อัลลอฮ์ก็จะทดสอบ วันไหนถูกต้องตามหลักชะรีอะห์อัลลอฮ์ก็จะให้โตขึ้น เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับธนาคารอิสลามนั้นสำหรับตัวผมเองแล้วเนี่ยถือว่าเป็นการทดสอบจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วก็ตัวผมเองถือว่าเป็นอามานะห์เป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคน มุสลิมทุกคนแปดล้านกว่าคนในประเทศไทยต้องรักษาไว้ซึ่งธนาคารอิสลาม รวมทั้งตัวผมด้วยถามว่าทำไม ท่านอย่าลืมสิว่าองค์กรศาสนาอิสลามอะไรที่มันมีคำว่าอิสลามเนี่ยเป็นอามานะห์ทันทีที่จะต้องดูแลรักษา ต้องให้ถูกต้องตามหลักของอิสลาม เพราะฉะนั้นธนาคารอิสลามนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องของฮาลาลเหมือนกันเป็นฮาลาลไฟแนนซ์ เป็นระบบการเงินที่ฮาลาล แล้วผมกล้าพูดและพูดณเวลานี้และพูดในเดือนรอมฎอนเลยว่าธนาคารอิสลามแห่งนี้นั้นจะโตที่สุดในอาเซียน เมื่อปีห้าแปดเลย ถามว่าตรงนี้จะโตยังไงอย่าลืมว่าสิ่งหนึ่งซึ่งผมพยายามพูดแล้วก็ไปเขียนแล้วก็ไปวางไว้หน้าโต๊ะท่านรัฐมนตรีกระทรวงการคลังนะว่าถ้าเราปิด Islamic Window ในแบงก์อื่นเสียประเด็นที่หนึ่งธนาคารทุกมุสลิมทุกคนก็จะมาใช้ธนาคารอิสลาม อันที่สอง ประชากรอาเซียนทั้งหมดในปีตั้งแต่ปีห้าแปดเป็นต้นไปการจะรวมอาเซียนเข้าด้วยกันเนี่ยห้าแปดเป็นต้นไปประชากรมุสลิมเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ประชากรมุสลิมในอาเซียนแล้วบวกกับประชากรมุสลิมในโลกอาหรับเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะต้องใช้เงินที่เป็นเงินฮาลาล และธนาคารนี้เป็นธนาคารเดียวในประเทศไทยที่ตามหลัก ใช้หลักของชะรีอะห์แล้วเรามีบอร์ดชะรีอะห์หลายๆท่าน พี่น้องสื่อสื่อมุสลิมด้วยซ้ำไปที่ไม่เข้าใจว่าธนาคารอิสลามยังพัวพันกับริบาดอกเบี้ยอยู่ ผมพูดตรงนี้เลยว่าไม่มีธนาคารอิสลามใดในโลกที่ไม่พัวพันกับริบา ตราบใดที่เรายังมีปฏิสัมพันธ์ทางด้านการเงินกับธนาคารอื่นๆอยู่ แม้กระทั่งในซาอุดีอาระเบียเองก็ตามก็ยังมีเงินที่มันเกี่ยวข้องกับริบาซึ่งเราจะต้องมาหาวิธีการ manage เงินตัวนี้ว่าจะทำยังไงจะหลีกเลี่ยงได้ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งซึ่งท่านอาจารย์สรกิจเนี่ยท่านอิหม่ามมุสตาฟาเนี่ยเคยขึ้นเวทีแล้วก็พูดเรื่องนี้ด้วยว่าธนาคารอิสลามมีอยู่ประเด็นหนึ่งเรื่องของค่าปรับเงินปรับตรงนั้นเป็นริบาจริง แต่เงินริบาตรงนี้เราการออกไปไม่ได้เข้ามายุ่งเกี่ยวกับธนาคารแต่ถามว่าตรงนี้ล่ะเรื่องภาษีล่ะ มันก็ต้องเกี่ยวข้องตามใดเรายังไม่ใช่เป็น ประเทศมุสลิมร้อยเปอร์เซ็นต์ประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองก็คือว่า ผู้ที่ถือหุ้นทั้งหมดส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ใช่พวกเราเลยมีแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเกิดมาสิบกว่าปีเนี่ยมันก็เหมือนเด็กที่กำลังเดินและกำลังจะเป็นเด็กที่โตขึ้นเรื่อยๆแล้ว และสิ่งหนึ่งซึ่งผมพูดตรงนี้ไม่ใช่เอาใจ ท่านพงรบเนี่ยรักษาการธนาคารเนี่ยท่านพูดในบอร์ดแล้วผมเป็นมุสลิมคนเดียวในบอร์ดตอนนี้เนี่ยท่านพูดในบอร์ดธนาคารเลยว่าธนาคารที่ท่านกำลังจะเข้ามาทำหน้าที่ตรงนี้เนี่ยซึ่งตอนนี้ทำหน้าที่แล้วเนี่ยจะทำให้เป็นธนาคารอิสลามให้มากที่สุด แล้วก็จะพบกับพี่น้องผู้นำมุสลิมทุกระดับเพื่อที่จะสร้างความเข้าใจ อะไรที่เป็นที่เป็นหนี้สินธนาคารนั้นท่านจะเอาหลักอิสลามเข้ามา นั่นก็หมายถึงว่าต้องมาพูดคุยกัน เพราะฉะนั้นการฟ้องร้องในสมัยท่านพงรบจะน้อยลง งั้นตรงนี้ผมอยากจะเรียนทุกท่านว่าธนาคารอิสลามนั้นพร้อมแล้ว แล้วก็เหตุการณ์ที่ผ่านไปนั้นจบไปแล้วตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาแล้วและธนาคารนี้จะเป็นของพวกเราตลอดไป และสิ่งที่สำคัญอีกอันหนึ่งซึ่งผมจะพูดทุกๆเวทีที่ผมจะไปกับท่านพงรบนั่นก็คือเรื่องของฮัจญ์ เรื่องของฮัจญ์เรามีเคยมีบริษัทอามานะฮัจญ์ บริษัทอามานะฮัจญ์กับอุมเราะห์แต่ตอนนี้เรา ยกเลิกความคิดตรงนั้นผมเองเป็นคนเสนอ สิ่งที่ผมคิดมาแทนก็คือและนำเสนอก็คือว่า ให้ไปซื้อตึกเช่าซื้อตึกที่ซาอุดิอาระเบียไม่ว่าจะเป็นที่อัลมักกะที่อัลมะดีนะห์เมื่อเช่าซื้อแล้วพี่น้องมุสลิมหมื่นกว่าคนทุกๆปีจะไปที่นี่ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีนั้นมีทั้งอุมเราะห์มีทั้งฮัจญ์อย่าลืมว่าอุมเราะห์ปีนี้เนี่ยปีที่ผ่านมาเนี่ยหมื่นสองพันคนที่น้องคนไทยไปทำอุมเราะห์เพราะฉะนั้นทุกปีจะมีอุมเราะห์อยู่ตลอดเวลาแล้วก็ฮัจญ์หนึ่งปีหมื่นสามพันคนทุกคนอยู่ใน area เดียวกันเหมือนมาเลเซียเหมือนเหมือนอินโดนีเซียเพราะฉะนั้นฮัจญ์เราก็จะไม่ได้รับการกระทบเท่าไหร่เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยท่านดร.รักเองผมก็คุยด้วยท่านทรงรบเองท่านก็เห็นด้วย คงจะมีการตั้งคณะทำงานขึ้นมาและอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของพี่น้องแซ่พี่น้องแซ่ผมฝากแซ่เชียงใหม่ก็มีถ้าท่านอึดอัดใจในเรื่องเงินทุนต่างๆท่านปรึกษากับรอง ท่านดร.รักได้นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมฝากไว้และย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าธนาคารนี้เป็นของพวกเราวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์